พูดถึงละคร
ครับ
ครับ
วันนี้ก็มีละคร
วันนี้นะในช่วง
ครับ
ครับ
ท้ายๆนะ
อ่า
แต่ตอนนี้ ยังตัดสินใจไม่ได้พระเอกสองคนจะเอาใครดี
ครับ วันนี้มีพระเอกมาสองคนเหรอครับ
ครับก็คือพี่ก้องหนึ่งคนและ
โอ้ครับผม
อีกคนนี่ เขาเสนอชื่อตัวเองเข้ามา
โอ้ใครฮะ
พี่เท่ง
คือผมผมว่าผมก็ผมเล่นได้นะ
มันก็ต้องพูดไม่ได้สิครับมันต้องเห็นภาพ ถ้าผมจะขออนุญาต casting ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวให้กรรมการชุดใหญ่ตัดสินได้ไหมฮะพี่พี่ก้องสะดวกไหม
อ๋อครับ ครับครับก็ได้ครับ
ใช่เพราะเพราะผมคิดว่าบางทีละครเนี่ย
พี่เท่ง
ใช่ว่าจะเอาแต่คนหน้าตาดีเล่นนะ
อ๋อ
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ character
อื
อ่าความเหมาะสม
ม character สำคัญใช่ไหมฮะ
สำคัญครับ
งั้นเดี๋ยวลองผมขอ test หน่อยได้ไหมฮะก่อนที่จะได้พระเอกตัวจริงสักคนหนึ่ง
ได้ฮะ แล้วกรรมการใครตัดสิน
คุณผู้ชมฮะที่ทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยฮะเอางี้ฮะเดี๋ยวผมให้แต่ละท่านแสดงแต่ละ action
อ่า
แล้วก็ให้คุณผู้ชมตัดสินถ้าท่านชอบ พระเอกคนนั้นที่แสดงจบแล้วก็ให้ปรบมือและเสียงกรี๊ดได้เลย
ครับ
ถ้าท่านไม่ชอบหรือคิดว่ายังไม่ดีพอ โห่ได้เลยครับผม
เอ๊ะผมผมว่า ชอบก็เสียงกรี๊ดตบมือได้ แต่ถ้า
อันนี้ได้
ถ้าไม่ชอบไม่ต้องโห่หรอก เพราะ
เป็นห่วงตัวเอง
ผมเป็นห่วงพี่ก้องเขาอะ
โอ้
เพราะเขาถูกถูกกรี๊ดทั้งชีวิตแล้วอะ
โอ
แล้วถ้าเกิด
้
character ตัวนี้มันเหมาะกับผมขึ้นมาล่ะ
เขาจะรับไม่ไหวเขาจะอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนี่น้ำใจน้ำใจนักกีฬามาก
เออ คือ ไม่ต้องโห่ก็คือ ถ้า ไม่เหมาะสมก็ไม่นั่งเฉยๆก็ได้
หรือไม่ก็โอ้ ได้ไหม
ไม่ มึงต้องการเหรอวะ <laughs>